เอาละสวัสดีคุณผู้ชมทุกชมเอ่อทุกท่านกันด้วยนะ ผมวันนี้ผมมีคำถามดีๆมาถามพวกคุณ คือพวกคุณนั้นสายตาดีหรือเปล่าครับ หรือว่ามีความเชื่อมั่นในสายตาของตัวเองนั้นดีมากแค่ไหนหรือไม่เชื่อเลยก็ช่างมัน เอาเป็นว่าเรามาลองเล่นเกมนี้กันเลยดีกว่า ตอนที่ผมกำลังเลื่อนไม่รู้ว่าจะเล่นแบบอะไรดี ก็เห็นเกมนี้มันค่อนข้างน่าสนใจก็เลยเข้ามาเล่น เพราะฉะนั้นแล้ว พี่แกมีแว่นขยายกับเราด้วย เอาเธอถึงยังไงซะผมเองก็เป็นคนที่เชื่อมั่นในสายตาของตัวเองอยู่พอสมควรถึงแม้จะใส่แว่นก็เถอะแต่เอาเป็นว่าเราผมเชื่อก่อนแล้วกัน เอาละด่านแรกของเราก็คือ ไหนดูซิ ตรงนั้นพี่แกถามว่าเอิมเพื่อนในบางจันคุณสามารถเขียนตัวหนังสือที่ไม่สีเขียนตัวหนังสือที่ ขีดสีแดงไว้หรือเปล่า โอเคอันนี้ เมื่อเราเห็นแล้วก็ทำการเขียนใส่ตรงนี้สินะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ทำไมไม่ขึ้นวะโอเค L อืมประมาณนี้ L P E D ผ่านไปแล้วด่านแรกถือว่าง่าย เอาละด่านสอง นายเห็นตัวเลขพวกนี้หรือเปล่าโอ้แน่นอนเพื่อนเราเห็นอยู่แล้วสี่สี่แปดสองไงไม่ใช่สามสามแปดศูนย์ โอเคผ่านไปง่าย ด่านสามล่ะโอ้ด่านสามนี่ค่อนข้างยากนายสามารถมองเห็นโลโก้ที่แตกต่างกันได้ไหม ผมบอกเลยว่าด่านนี้เป็นด่านที่ค่อนข้างยากสำหรับผมเอิมทำยังไงดีเนาะ เอ้ามันผมไม่เห็นเลย เออ มันอยู่ตรงไหนเนาะ ไม่เห็นนะเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วผมเกรงว่าผมอาจจะต้องใช้ แว่นขยาย เอาล่ะถ้างั้นเรามาซูมดูใกล้ๆกันเลยดีกว่าว่าเรานั้นจะเห็นมันหรือเปล่า ตัวอย่างเช่นตรงนี้นี่ ผม เหมือนว่าจะเห็นมันอยู่เล็กน้อยนะครับ มันจะเป็นตัวอักษรเมื่อสี่ตัวอักษรที่แตกต่างจากชาวบ้านเขาอันนี้แหละโอเคใช่ด้วยถ้างั้นเราก็ไปกันเลยดีกว่า ด่านนี้ผมพูดจริงอันนี้ค่อนข้างยากนิดหน่อย สำหรับใครที่ตาบอดสีนะนะ แต่สำหรับผมก็ง่ายๆคือเกมนี้มันเอาทำออกมาแบบทดสอบวัดสายตาจริงด้วยของผมก็หนึ่ง สอง สาม แปดแล้วก็ห้าหนึ่ง เอาละง่ายอยู่ส่วนใครที่มองเห็นสีพวกนี้แตกต่างไปก็แล้วแต่คนบางคนอาจจะผ่านไม่ได้ส่วนอันนี้ก็คือ นายสามารถดูรูปที่แตกต่างกันได้ไหม รูปสองอันนี้มันแตกต่างกันคลิกตรงที่ อันที่มันแตกต่าง อันที่มันแตกต่างเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โลโก้นี้ก็ไม่ใช่โอ้ผมเห็นละ คิ้วพี่แกไม่มี อ้าวใช่ประมาณนั้นแหละถ้างั้นเราก็ทำการไปคลิกที่คิ้วของพี่แก รูปนี้ทำไมผมคลิกไม่ได้หรือว่าต้องรูปนี้โอเคผมต้องคลิกรูปวันนี้ถือว่าผ่านไปแล้วด่านหก เออ เอาล่ะตรงนี้ก็แยกสีพวกนี้ออก อันนี้ง่ายอยู่ครับ สีมันไม่ได้เข้มหรือ บางไม่สีสีไม่ได้เข้มหรืออ่อนขนาดนั้น อันนี้ค่อนข้างง่ายอยู่ โอเคผ่านไปด่านเจ็ดไปแล้ว แล้วก็ด่านที่แปดนะสามารถดูตรงนั้นได้ไหม ตัวเลขตรงนั้น เดี๋ยวไหนดูซิยืนมุมดีๆเพื่อนมายืนบักซะงั้น เอาล่ะโอเคง่ายอยู่ แปดเจ็ดแล้วก็เจ็ดสอง ผ่านแล้ว ต่อไปก็ตรงนี้ บอกจำนวนนูบที่อยู่ตรงนี้ แสดงว่า นูบที่นี่มีจำนวนมากเท่าไหร่เราก็นับไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มีประมาณสิบตัว เราก็ทำการใส่เลขสิบไป เท่านี้เราก็ผ่านแล้ว ต่อไปตรงนี้ เราสามารถเห็นตัวหนังสือที่เคลื่อนไหวนี้ได้หรือเปล่า เนิร์ดเออผมบอกให้ก็ได้เขาเราเรียนแล้วครับเขาบอกว่าเราเป็นเด็กเนิร์ดใส่แว่นจริงๆผมก็ใส่แว่นจริงนั่นแหละแต่เป็นว่าช่างมันก็แล้วกัน เราเขียนไป N V R D ผ่านไปแล้วได้แบตมาด้วยฮะ ส่วนตรงนี้ให้หาปุ่มที่ซ่อนอยู่ เหมือนว่าจะมีเวลานะครับถ้าคุณเออสายตามั่วเกินไปเขาก็จะเปิดเวลาให้หลังจากสองนาที ปุ่มหรือปุ่ม หาปุ่มในห้องนี้ ด้านล่างพื้นไม่มีเข้ากันง่ายไงผมเห็นละ ด้านล่างพื้นไม่มีก็ก็อยู่ด้านบนไง อันนี้ง่ายอยู่ แต่เราต้องใช้แว่นขยายทำเหมือนไม่เห็น จริงๆตอนแรกผมไม่เห็นจริงๆนะว่ามันอยู่ด้านบน จริงๆผมนึกว่ามันน่าจะอยู่ด้านหลังป้ายนี้แต่ก็ช่างมันเถอะตรงนี้ก็เหมือนว่าจะเป็นทางกระจกทางบาง ใช่ใช่ทางบางต้องสังเกตดีๆอันนี้อันนี้ต้องสังเกตดีๆดูว่าเพื่อนเมื่อกี้จะตกไปโอเคต้องประมาณนี้ ฮ่าอันนี้ง่ายอยู่ กดไปที่ปุ่ม มา โอเคกดแล้วด่านต่อไปนี้ use your eye ใช้ตาของนายใช้ตาของนายเหรอ แต่เมื่อกี้เพื่อนไม่ได้ใช้ตาอะไรเลยเพื่อนเดินผ่านเอาทั้งนั้นผมลองเดินกวนๆพี่แกก็แล้วกันอันนี้ผมก็เข้าไปไม่ได้ นี่ผมก็เข้าไปไม่ได้นี่ก็เข้าไปไม่ได้ นี่โอเคนี่ลองแล้วอันนี้มันเข้าไม่ได้อันที่เพื่อนเข้ามาเมื่อกี้แน่นอนมันฮะ เดี๋ยวนะ ทำไมผมเข้าไม่ได้สักอันวะ พี่แกบอกว่าใช้ตาแต่ถ้าคนตัวละครใหญ่คุณต้องหันข้างแบบนี้ คือจริงๆกันพวกนี้มันสามารถเข้าได้เหมือนนะ เพียงแค่คุณอาจจะต้องหันข้างนิดหน่อยอันนี้ไม่ไม่ใช้ตานะครับท่านอันนี้น่าจะใช้สมองแล้วล่ะ เอาล่ะถ้างั้นเราก็ผ่านไปมาด่านที่สิบสามแล้ว ใช้ไม่สีเลือกกุญแจให้ตรงกับ มือกุญแจตรงนี้ สีแสดงว่านี้แยกสี สีอืม อันที่สองอันที่สองไม่ใช่ โอ้โหตายอย่าบอกนะไปเริ่มใหม่โอเคไม่เราไม่ได้เริ่มใหม่เรามาเริ่มตรงนี้ อันที่สามอันที่สามก็ไม่ใช่ เออ เออโอเคอันนี้ยากจริง สีแดงแบบนี้อันแรก อ่าอ่าใช่อันแรกโอเคมันยังมีอีกด่านหนึ่ง สีฟ้านี้อันที่สองหรือเปล่า มัน โอเคไม่ใช่ที่สองไม่ใช่ ถ้างั้นก็เอ้ามันให้มาเริ่มใหม่โอเคหวังว่ากุญแจมันจะไม่สลับกุญแจไม่สลับถือว่าดีมากอันแรก สีฟ้านี้ มันเหมือนกับอันที่สามอะถ้างั้นลองกดโอเคอันที่สามใช่สีเขียวนี้ เขียวนี่มันกับอันที่หนึ่ง เหมือนอันที่หนึ่ง เอิ่มกดผิด อันที่หนึ่ง ดูดูดีๆ โอเคใช่ ต่อไปก็สีเหลืองสีเหลืองนี่เหมือนกับอันที่สี่กุญแจปกติสีทอง อันที่สี่ ใช่ไหมโอเคใช่ด้วย เอาละเราผ่านมาแล้วกรงตรงนี้ก็จะเปิด ตรงนี้ก็ ลูก อ๋อเนี่ยทั้งสองอันนี้มันต่างกันหรือไม่ same color สีเหมือนกันไหม คือผมบอกตามตรงนะมันมันอาจจะเป็นภาพหลอกสายตาเราสำหรับทุกท่านอาจจะเห็นว่าสีมันเหมือนกันหรือไม่เหมือนกันก็ได้แต่ของผมนี้ผมมองว่าสีมันไม่เหมือนกันนะ แต่พื้นหลังน่ะมันต่างกันเพราะฉะนั้นผมจะตอบ no โอเคตอบไม่ถูกแสดงว่าคำตอบคือ yes ถึงจะบอกว่าคำตอบคือ yes แต่ผมดูยังไงมันสีมันก็ไม่เหมือนกันนะ เอ่อหรือว่าสายตาผมมันไม่ดีเอง หรือว่ามันน่าจะเป็นภาพหลอกตาก็พื้นหลังมันต่างกันเอาเป็นว่าเราช่างด่านนี้ไปไปด่านที่สิบห้ากันดีกว่า ด่านที่สิบห้านี้เป็นไข่สามัญ ไข่อันไหนอยู่ตรงกลางสุด คือแบบมันอยู่เพียงพอดีถ้างั้นเราเริ่มจากอันขวาสุดตรงนี้ขึ้นไปนิดหน่อย อันนี้ก็เหมือนจะพี่แกหักออกซ้ายดูแล้วไม่น่าใช่ถ้างั้นน่าจะเป็นอันนี้แหละ เออกดผิดโอเคอันนี้แหละใช่ด้วย เอาละด่านที่สิบหกด่านที่สิบหกเป็นด่านวัดสายตากันอีกแล้ว ด่านวัดสายตานี้ก็สำหรับผมก็ยังง่ายอยู่ easy เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ทำการพิมพ์ตามพี่แกไปและด่านที่สิบเจ็ดหาความแตกต่างระหว่างสองภาพนี้ คือมัน ถ้าไม่เห็นนี่ก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงแต่มันก็ อืมเราต้องใช้แว่นขยายส่ง จริงๆแว่นนี้มันเสียหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าถึงจะใช้ได้แต่ผมไม่เสียดีกว่า คือแค่นี้เราไม่จำเป็นต้องเสียแค่หยิบแว่นมาโชว์เฉยๆนะ ตรงนี้ก็เป็นอักษรสีนี้แหละ สิบแปด เคผ่านมาได้แล้ว โอ้โหด่านนี้ก็เป็นด่าน Google หาตัวอักษรที่แตกต่างกัน ด่านนี้สำหรับผมมันก็ง่ายๆอยู่ บางทีผมอาจจะเสียเวลาไปก็ได้เพื่อนก็สามารถใช้แว่นขยายกับเราได้ ใช่นั่นแหละเพื่อน ด่านแว่นขยาย อืมมัน แถวนี้ก็ไม่ใช่ ง่ายเลยวะ เริ่มไม่ง่ายแล้ว เอาตรงทางนี้ เดี๋ยวนะ หนึ่งสองสามหนึ่งโอ้โอ้นี่ไงผมเจอแล้วเพื่อนมันอยู่ตรงนี้ เพื่อนนั่นแหละตรงนั้นแหละตรงที่เราโดดนั่นแหละตรงที่นายโดดใส่นั่นแหละกดคลิกไปเลยแล้วก็จะผ่านไปด่านต่อไปได้ ต่อไปด่านที่สิบเก้าด่านที่สิบเก้านี้ไหนดูซิ เราสามารถเห็นตัวหนังสือ อันนี้ก็ค่อนข้างยากหน่อยนะถ้าใครสายตาไม่ดีมากส่วนของผมเห็นลางๆนะแต่ก็พอจะเดาได้ว่ามันคือตัวอะไร Tree ต้นไม้ ใช่ถูกด้วย ขอตัดมาด่านที่ยี่สิบเอ็ดแล้วก็ได้กันด่านที่ยี่สิบมันก็แค่นับจำนวนเฉยๆนี้ก็ง่ายอยู่อันนี้ นายเห็นตัวอักษรที่แตกต่างไหม โอ้อันนี้ ผมพูดจริงนะอันนี้ผมไม่เห็นสวยละอย่าบอกนะว่าจะติดด่านนี้ เออมัน What is this นั่นละเพื่อนมันคืออะไรหรือว่าเราต้องนะโอ้แน่ครับผมเห็นละ เราต้องใช้เทคนิคหน่อยกระโดดเพื่อน Green โอเคชื่อตามชื่อพี่แกไม่เข้าใจทั้งนั้นก็ ลองบอกพี่แกให้กระโดด โดดเพื่อนและนายจะเห็น โดดใช่นั่นแหละตรงนั้นแหละ คือจริงๆเราซูมออกมาเห็นก็ได้นะ คือตอนแรกผมไม่เห็น อันนี้ค่อนข้าง จะตึงมืออยู่นิดหน่อยแต่ก็ไม่ยากจนเกินไป โอเคผ่านไปแล้ว ดังนั้นเรามาด่านที่ยี่สิบสี่กันเลยดีกว่า เอาล่ะด่านที่ยี่สิบสี่นี้ มัน เอออันนี้เออไม่ใช่ อันนี้หนักกว่าด่านเมื่อกี้นี่ อืมแป๊บนึงนะ ฮะ คือมันจะมองเห็นยังไงวะ Look up to โอ้อันนี้ไม่ อันนี้ไม่คุณไม่ได้ใช้สายตาแล้วอันนี้คุณใช้สมองแทนแล้วครับ เขาบอกให้มองด้านบน อ๋อนี่ไงมันจะมีเส้นทางอยู่ด้านบนเราค่อยๆเดินไปตามทางแบบนี้ คืออันนี้ผมพูดจริงนะมันไม่เกี่ยวกับสายตาหรอกคือคุณมองยังไงมันเห็นว่าพื้นด้านล่างเพียงแค่ใช้สมองมองขึ้นด้านบนคุณก็เห็นเส้นทางที่สามารถผ่านไปได้ ด่านนี้ก็ ถ้ามาตอนแรกนี่งงอยู่นะถ้าสำหรับใครที่ไม่ได้อ่านไกด์นำทางที่พี่แกบอกนะหรือจริงๆไม่ต้องใช้สมองก็ได้แต่ใช้สายตาสั่งช่างสังเกตคือมองไปรอบๆห้องมันก็จะเห็นเองแต่ผมไม่ได้มองไม่ได้สนอะไรทั้งนั้นเพียงแค่เดินมาเท่านั้น และตอนนี้เราก็มาถึงด่านที่สามสิบเป็นที่เรียบร้อยเขาบอกว่าเขาสามารถยืนตรงนี้ได้ เขาสามารถยืนได้แต่ดูแลเพื่อนไปเยี่ยมเมื่อกี้เราน่าจะยืนไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้วเราน่าจะต้องกระโดดปากกว่าไปอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ไม่น่าใช้สายตาแล้วอันนี้น่าใช้สมองแทน คือด่านนี้มันมีออฟฟี่เดียวเลยไม่รู้เอาเป็นว่าอืมแบบนี้สำหรับใครที่อยากลองเอาผมตายซะกัน เออถึงไหนแล้ววะโอ้ใช่เอาเป็นว่าสำหรับใครที่อยากลองแบบนี้เพื่อทดสอบสายตาคุณคุณก็สามารถเข้ามาลองได้ถ้าใครมีความมั่นใจในสายตาของตนเองและผมบอกเลยว่าบางด่านที่ผมเล่นตั้งแต่หนึ่งด่านที่หนึ่งห้าด่านที่สามสิบมานี้บางด่านนั้นมันก็ยากของจริงนะแต่ส่วนใหญ่แล้วมันก็มันก็ทดสอบสายตาจริงแล้วแหละแต่เมื่อกี้ไม่นับ เอาล่ะนี่จะเป็นด่านสุดท้ายที่ผมจะเล่นก่อนที่จะจบคลิปนี้อันนี้ก็ค่อนข้างง่ายอยู่ ดีโอเออเออนี่มันเออผมไม่ได้ด่าพวกคุณนะครับเกมมันให้